สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube แล้วก็ FC ที่รักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้เห็นตัวเป็นๆ Yai Toy เนาะค่ะเนาะ Yai Toy ไม่ออกสื่อมาสักพักหนึ่งเนาะหลังจากที่ไปเลาะรั้วชาววังมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> สบายดีกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะปีใหม่ก็บ่ได้มาทักทายกะสบายดีกันสุคนเนาะค่ะเนาะปีใหม่ก็ผ่านมาโดนเติบหลายมือเติบแล้วเนาะจ้าเนาะเกือบ2อาทิตย์แล้วแม่นบ่10มื้อนี้วันที่12 13จ้าเกือบ2อาทิตย์แล้วเนาะมื้อนี้แม่นหยังว่าตี Yai Toy เป็นหยังถึงบอกว่าดราม่า <laughs> อีหยังก็เมียแขกขี้นกเนาะเขาว่ามีแต่เขาว่ามีเมียฝรั่งขี้นก Yai Toy ขอเป็นเมียแขกขี้นกเนาะจ้าเนาะเมียแขกขี้นกเจอดราม่ากินน้ำปลาขวดละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่บอกมาบอกมาจดมาจดมานะคะ Yaiต้อย <laughs> ดราม่านะคะกินน้ำปลาขวดหนึ่งเท่าใดพี่น้อง น้ำปลาขวดนี้มันราคาเท่าไหร่คะ495 บาทพะนะพี่น้อง มันจังใดมันจังใดมันเป็นหน้าตาจังใดมาสะแม่มาสะแม่มาเบิง เปิดกินแน่ไปจักหน่อยแล้วล่ะ Yai Toy ดม สิดมกินสิดมกินเกิดมาชีวิตหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ศาสตร์หนึ่ง <laughs> ชีวิตหนึ่งบ่เคยคิดว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตจะมาอยู่จุดนี้นะคะคุณขาดราม่ากินน้ำปลาขวดละเกือบ500ค่ะคุณขาอยู่ไสวติอยู่ตูนิเซียประเทศตูนิเซียนะคะ Yaiต้อยขอประกาศตรงนี้นะคะใครที่คิดจะมาอยู่ตูนิเซียคิดให้ดีนะคะเพราะที่นี่นะคะอาหารไทยหายากมากเครื่องปรุงไทยก็หายากแถมราคาแพงหูฉี่นะคะหูฉี่หางฉี่ <laughs> ไม่ใช่แพงธรรมดาคุณขามาดู นะด้วยความที่อยาก Yai Toy เครื่องปรุงหมดเนาะค่ะเนาะมาอยู่ตูนิเซีย10 กว่าปีแล้วจ้าส่วนเครื่องปรุงไทยสมัยก่อนก็พอหาได้อยู่พอไปพอมาเนาะค่ะเนาะหลังๆมามันไม่มีเลย Yai Toy ก็สิไปแบบเพจกลับไทยเทื่อนึงกลับมาข่อยบ่เฮ็ดหยังค่ะคนแต่แนวกินมากสรุปปีที่แล้ววังหันนะคะก็เกิดเหตุการณ์นะคะพี่โคระบาดนะคะก็ไม่มีอะไรจะกินน้ำปลาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีหายากมากนะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะก็เลยเนี่ยไม่ใช่วันหนึ่งเนี่ยใกล้ๆนี้นะคะหลังจากเวลาผ่านไปนานน้ำปลา Yaiต้อยหมดนะคะก็บอกญาติว่าถ้าเธอเจอของไทยแบบนี้แบบนี้ซื้อมาให้น้อยนะคะนะญาติเราก็ใจดีด้วยความซื่อนะคะไม่แค่ความซื่อนะคือด้วยความที่เขาก็เห็นใจเราว่าเราไม่ค่อยได้กินอาหารไทยเนาะเขาไปเจอนะคะแบบที่เราบอกเขาก็ซื้อมาให้โชะโชะเลยนะคะคุณขาแต่เขาไม่ได้โทรถามเรานะคะแล้วเราก็ไม่ได้บอกเขานะว่าถ้ามันแพงมากเธอก็อย่าซื้อนะฉันกินเกลือแทนได้ ปกติ Yai ต้อยก็กินเกลือแทนน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะนะสรุปญาติเพิ่นซื้อมาให้ค่ะด้วยความดีใจญาติดีใจรีบเอามาให้ตรงดิ้งดิ้งมาให้ Yai ต้อยเลยนะคะโชว์ไปเลยขวดน้ำปลา Yai ต้อยก็ดีใจนะคะ น้ำปลาตราทิพรสนะคะนี่ Yai ต้อยเปิดไปหน่อยนึงมันไม่มีจุกเล็ก Yai ต้อยเอาอะไรเจาะนะคะก็เลยต้องเอากระดาษใสที่ปิดไว้นะเวลาใช้เนาะ น้ำปลาทิพรสเขาบอกว่าอย่าโชว์ชื่อเนาะให้บอกซะว่าเป็นน้ำปลาทิพรสเนาะจ้ะเนาะ ขวดนี้มันลิตรครึ่งนะคะ 1,500 มิลลิลิตรนะคะ 1,500 มิลลิลิตรนะคะก็ถือว่าลิตรครึ่งเนาะค่ะเนาะก็หลายเติบอยู่ขวดใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยอันนี้ตรา แม่ครัวนะคะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะคะ300มิลลิลิตรนะคะถ้าบ้านเฮาจักบาทพี่น้อง20กว่าบาทบอกบ่เกิน30บาทน้ำปลาขวดใหญ่ในบ้านเฮาเท่าใด Yai ต้อยก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะลิตรครึ่งนะแต่ก็น่าจะบ่ถึง100เสร็จสับเนาะจ้ะเนาะ เสร็จสับแล้วนะคะญาติก็ดีใจตรงดิ้งดิ้งเอามาให้ Yai ต้อยเนาะ Yai ต้อยก็ดีใจได้น้ำปลาได้น้ำมันหอยอุ้ยฉันจะได้กินอาหารไทยแบบอร่อยนะคะประมาณนี้เพิ่นดีใจเนาะจ้ะเนาะ พอเขาบอกราคาเท่านั้น Yai ต้อยช็อกค่ะเท่าใดวะตี้จ้า น้ำปลาขวดใหญ่กับอันน้ำมันหอยขวดหน่อยนี่73เหรียญพะนะ73เหรียญ73ดีนาร์เนาะจ้ะเนาะ เหรียญหนึ่ง1ดีนาร์บ้านเขาเท่ากับ11บาทบ้านเรานะคะคุณขาก็คูณเข้าไปนะคะ73คูณ11นะคะมันตกไปเท่าไหร่นะคะ73คูณ <laughs> Yai ต้อยนะคะ Yai ต้อยช็อกค่ะถ้าคิดเป็นเงินไทยมันตกไป803บาทจากคุณขานะคะ น้ำมันหอยขวด300มิลลิลิตรนี่มันเท่ากับ28เหรียญบ้านเขา28เหรียญบ้านเขาก็308บาทพี่น้องบ้านเฮาซื้อบ่เกิน30บาทเนาะจ้าเนาะน้ำปลาขวดลิตรเคิงนี่บ้านเฮาขวดเท่าใด Yai ต้อยบ่แน่ใจเนาะแต่ว่ามันก็น่าจะบ่เกิน100บาทอะ Yai ต้อยตีให้100บาท Yai ต้อยซื้อมานะคะคิดเป็นเงินของเขานะคะ45เหรียญนะคะ45เหรียญพี่น้อง 45เหรียญมันตกไป495บาทพี่น้องป้องไป สายใดนี่สายใดนี่ <laughs> Yai ต้อยกึบค่ะพอได้ยินราคา Yai ต้อยกึบ กึบก็หมายถึงจุกจุกและพูดไม่ออกคือกึบค่ะพี่น้องกึบข่อยปากบ่ออก เพิ่นก็ซื้อมาแล้ว บาทนี่หรือเพิ่นสิเบิ่งปฏิกิริยาออกคือใดบุเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้าบ่อันบ่จ่ายก็ได้ฉันซื้อมาให้พะนะโอ้ยมันบ่ได้อะเนาะพี่น้องบอกเพิ่นซื้อตั้งว่า73เหรียญ73เหรียญเนาะ73เหรียญดีนาร์เนาะค่ะเนาะ73ดีนาร์คูณเป็นเงินไทยมันก็ตกไว้พุ่นละพี่น้อง800กว่าเกือบแบบ เศษๆบ้านเฮานั่นแหละค่ะ Yai Toy ก็เลยเอามาดราม่าให้ฟังนะคะ พูดยาวไปสาธยายไปก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะก็อยากมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ชีวิตเมืองนอกนะคะ ชีวิตต่างแดนนะคะ ต่อไปนี้ Yai Toy ก็จะได้หัดทำน้ำปลาหัดทำน้ำมันหอยละพี่น้องคะนะ ก็เอามาเล่าสู่ฟังนะคะ เอาโชว์ยี่ห้อไม่ได้นะคะ กลัวเขาว่านะ เห็นแต่หัวหัวนะ นี่แหละชีวิตเมียแขกขี้นก <laughs> ดราม่ากินน้ำปลาขวดละ400กว่าบาท น้ำมันหอย300กว่าบาทนะคะ รวยหรือจนนี่นะคะ ก็เอามาเล่าสู่ฟังฟังขำๆนะคะ น้ำตาร่วงเหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบใครจะบุญใครสิมาอยู่เมืองแขกน้ำข่อยก็คิดดีๆเด้อค่ะวันนี้นะกะลากันไปซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสักวัน Yai Toy จะทำเมนูกินน้ำปลาดราม่าน้ำตาหยดให้ดูนะคะ ว่ามันแพงแล้วมันแซ่บแค่ไหน นะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะไลค์กับกดไลค์ให้ Yai Toy รัวๆเด้อค่ะเด้อก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ